ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่ารถไฟสายที่ยาวที่สุดในโลกนะคะเป็น Landbridge เหมือนกันค่ะ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง โดยคนที่ผลักดันให้สร้างนะคะก็คือนายเซอร์เกย์วิตเต รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของรัสเซียในยุคนั้น โดยเส้นทางรถไฟสายนี้ยาว เก้าพัน กิโลเมตร เป็นโครงการที่ใหญ่มากจนใช้เวลาสร้างไปกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ อันต่อไปนะคะก็คือ Landbridge ของทวีปอเมริกาเหนือ โดยของอเมริกานะคะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เชื่อมระหว่างฝั่งเส้นทางการขนส่งระยะไกล เป็นการเชื่อมต่อชายฝั่งแปซิฟิกและแอตแลนติก โดยฝั่งตะวันออกนะคะมีเมืองนิวยอร์กเป็นศูนย์กลาง กับฝั่งตะวันตกของประเทศที่มีเมืองหลักอย่างแคลิฟอร์เนียค่ะพี่ภพสุดท้ายนะคะก็คือของออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีระยะทางยาวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร และใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญออสเตรเลียค่ะพี่ภพซึ่งสะพานเศรษฐกิจสายนี้ไม่ได้ผ่านทวีปนะคะพี่ภพแต่ถูกสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการการขนส่งสินค้าภายในประเทศและระหว่างประเทศ